นี่ ไอโด จิลงเร็วๆ ไอโดไล่เขาทำไมฮะ ไล่พื้นไปไหนแล้ว ให้พื้นไม่อยากกินนะ มันไล่ไปทำไมฮะ เงาอะไรฮะ เงาอะไรอยากกินนะ เอียวฮะ มากินเลย เนาะ พื้นไปแล้ว เนาะ อย่าโมโหนะ อย่าโมโหนะ พื้นไม่อยากกินด้วยไม่ได้ฮะ ไม่ให้พื้นกินนะฮะ ฮะ ฮะ อยากกินด้วยเองกินได้อะ กินได้อะ ฮะ อย่าโมโหอะ อย่าโมโหอะ หวงนะ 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 อย่ามาให้เขากินนะ ฉี่มา ฉี่หัวนะ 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 ฉี่หัวนะ